ฮัลโหลฮัลโหลโยเย สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญ ช่องที่จะมาวอยเรื่องของงานถักงานฝีมือนะคะ วันนี้เราก็มากันในฉากหน้าบ้านกันนิดนึง โอเคค่ะ เราก็ขอย้อนความกันนิดนึงว่าเมื่อนานมาแล้วนะจ๊ะขวัญได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับงาน knitting นะคะ เป็นงาน knitting แบบนี้แหละนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการถักลายเพิ่มห่วงนะคะ ในหน้า knit นั่นเองนะคะ หรือเขาเรียกว่าลายโยรวบอ่ะนะลิ้นพันกันละนะโยรวบนั่นเองนะคะอ่ะแต่ทีนี้คลิปนี้เราจะทำโยรวบเหมือนกัน แต่เป็นโยรวบแบบ purl ค่ะอ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ไหมที่เห็นนะอยู่ณตอนนี้ไหมเส้นเล็กมากเลย ก็จะเป็นไหม จะพูดว่าไงดี soft อะนะขอละมุน soft นะคะ number เบอร์ 16 นะคะขวัญก็เลยขอจับเป็นเส้นคู่จะได้เห็นกันนะคะ เห็นลายกัน ส่วนไม้ knitting นะคะ เป็นไม้ไม้เลยแหละจ้ะนะจ๊ะก็เดี๋ยวขอรูดให้ดูนิดนึง ก็จะอยู่ที่ number 2.5 นะคะ ใครไม่มีจะใช้เป็นเบอร์ 3 ก็ได้ แต่บอกกันก่อนนะคะว่านี่คือการถักแบบ sample line นะคะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ โอเค ก็ เราก็มาเริ่มลงมือถักกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็เริ่มจากการถักขอบก่อนเนอะเพื่อให้งานเขาจะได้ไม่ม้วนขอบนะคะ ขวัญจะถักอยู่ 3 ห่วงนะคะ ก็คือห่วงแรกเป็น knit ห่วงที่ 2 เป็น purl และห่วงที่ 3 เป็น knit ทีนี้มือใหม่ก็มาดูการถักค่ะ ห่วงแรกนะคะ โดยมากเขาจะไม่ค่อยถักกันเพื่อที่ให้เขาเกิดเป็นขอบสวยๆไม่ม้วนไม่เป็นปุ่มเป็นปมนั่นเองนะคะ เห็นลายเป็นตัว V ก็แทงลงปลดเลยค่ะ ถักตามลายต่อไปช้อนไหมขึ้นมาให้ไหมอยู่บนไม้นะคะ แล้วก็แทง purl ดูดีๆนะคะ เพราะว่าเราจะถัก purl กับ knit ค่อนข้างเยอะมาก เกี่ยวลงปลดออก อ้อมไหมลงอีกครั้งหนึ่งถัก knit อีกหนึ่งหลักค่ะ ปึ๊บ โอเค ต่อจากนี้ไปเราจะถักลาย purl รวบนะคะ โยรวบนั่นเองโยรวบแบบ purl นะภาษาปากแต่ถ้าภาษาในศัพท์ของเขาจริงๆก็คือโย purl together โอเคพาดไหมขึ้นมาค่ะ ปกติถ้าพาดถักโยเราก็จะถักลงไปเลย นั่นคือหน้า knit แต่ถ้าหน้า purl เราจะไม่พาดแบบนี้เฉยๆค่ะ เราจะพันที่ไม้อีกหนึ่งครั้ง เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นแล้วนะคะ ห่วงที่หนึ่ง แทงผ่านไปเลยค่ะ แล้วก็มากระเถิบมาในห่วงที่สอง ค่อนข้างจะถักยากนิดนึงนะคะสำหรับการถัก purl มือสำหรับมือใหม่ โอเค เห็นในไม้มันมี2ห่วงแล้วนะคะ พันไหมปึ๊บ ค่อยๆกดจ้ะ ดึงเห็นไหมคะ ขวัญจะดึงไหมนิดนึงเพื่อให้ไหมมัดแนบกับตัวไม้ที่ถักนะคะ step ที่3พันแล้วลอดลงข้างล่างแล้วใช่ไหมคะลูดออก นี่คือการถัก purl รวบลักษณะของชิ้นงานเขาจะเห็นว่าเขาจะเป๊ะๆอันนี้3ห่วงไม่ต้องหดนะคะ เป็นขอบเขาเห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ ดูอีกทีนะคะ ไหมอยู่บนไม้ พันไหมที่ไม้ขวา แล้วก็เอาไม้ขวาแทงที่ห่วงทางไม้ซ้าย ถ้าใครมือใหม่หัดถัก knitting จะงงๆนิดนึงนะว่าซ้ายกับขวาซ้ายกับขวานะจ๊ะ แทงรวบแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นแล้ว เอาปลายไหม พันกับไม้ขวาที่ถักปกติ ดึงลงนะคะ ดึงไหมนิดนึง เพอจะค่อนข้างใช้แรงดึงนิดนึง อึ๊บ ให้ลอดออกมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆปลดออก อันนี้ขวัญทำให้ดูนะ ปกติขวัญจะไม่มาแอนให้ดูแบบนี้นะจ๊ะ นะ ไม่งงนะคะ หลายคนจะลืมเวลาถักเพอทางด้านเพอจะเวลาทำลายโยทางด้านเพอมักจะพลาดไปเฉยๆ จริงๆแล้วต้องพันไหมนะคะ ถ้าไม่พันงานหายนะคะ ห่วงหายนะ แจ้งความก็ไม่เจอนะจ๊ะว่ากันไป พันเข็มค่ะ ปึ๊บ ดึงค่ะ ดึง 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 ปึ๊บ แล้วก็ ค่อยๆปลดออก มือขวาจะเป็นมือไม้ถักนะคะ มือซ้ายจะเป็นไม้สำหรับป้อนไหมเข้าตัวไม้ถักนั่นเอง นะมาดูครั้งที่3ถักเป็นปกติทุกอย่างเพียงแต่รวบเพอแล้วก็ใส่โยเข้าไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายกันอีกทีในแถวถัดไปค่ะ มาในทางด้านของหน้านิดนะคะ หน้านิดก็จะเห็นว่าเขาเป็นรอยเปียแบบนี้เนาะกล้องไม่ค่อยซูมนะคะเราจะเห็นความไขว้ก็คือการที่เรารวบไว้นั่นเองนะคะ ส่วนช่องรูโวโวนี่คือการถักโยในแถวของหน้าเพอนั่นเอง วิธีการเติมในช่องว่างให้เต็มไม่ให้ห่วงหายนะคะ โอเค ห่วงแรกเหมือนเดิมค่ะนะคะ ถักนิดปลดออก จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ถักนิดทุกห่วง ทุกห่วงนะคะ อึ๊บ พอตรงยืดตรงนี้ห้ามดึงออกนะคะ หลายคนมักจะดึงออกไม่นะคะ ตรงนี้คือตำแหน่งโย ถ้าเราดึงออกโยหายจำนวนห่วงจำนวนหลักหายตามไปด้วยนะคะ ไม่ดึงนะคะ ค่อยๆถักไปมือใหม่ค่อยๆดูนะคะ พาดไหมแบบนี้คือการถักโยแล้วก็เกี่ยวให้เต็ม2เส้นด้วยเพราะว่าเราจับเส้นคู่เนอะก็จะยากนิดนึงแต่ค่อยๆถักกันไปเดี๋ยวก็ถักได้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนชิ้นงานเสร็จแล้วว่าเขาจะออกมาสวยแค่ไหน
โอเคค่ะ ก็ถักออกมาแล้วเสื้อน้องก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น sample ให้ดูนะคะว่าเวลาที่เราถักเพิ่มห่วงในด้าน purl เนี่ยเขามีวิธีการถักกันยังไงนะคะ ก็ถือว่าเป็น guide idea ให้กับหลายๆคนได้ลองไปทำกันดูก่อนจะไปนั้นนะคะ เดี๋ยวขอเอา pattern มาให้ดูกันก่อน อันนี้เป็น pattern ของงาน knitting นะคะ knitting แต่ว่าอันนี้คือด้าน knit นะก็จากที่เห็นก็คือตัวโยนะพอปกติ พอมาเป็นตัวนี้เราจะเปลี่ยนตัว K เป็นตัว P เท่านั้นเองนะคะ P together นั่นเองนะคะ วิธีการก็แบบเดียวกันแต่ว่าเส้นด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเส้นลายขีดด้านล่างอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นการเพิ่มแบบแนว purl นะคะสำหรับใครที่อยากดู pattern นะคะ ก็เอามาให้ดูกัน โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็ น่าจะยาวไปแล้วเนอะเอาเป็นว่าขวัญก็คงต้องไปกันก่อน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานตัวไหนอะไรยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์และที่สำคัญเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้ตามงานกันได้ตลอดๆจ้า วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม ช่วย